ประทับใจคือมันได้กอใหญ่แล้วโตดีมากเลยครับดูต้นมันสูงอะ ต้องโอ้ยต้องหมุนเลย อันนี้ ใจมันใหญ่มากเลยใจผักตัวน้ำหนักจะอยู่ตรงใจที่กอดกันนี่แหละ
โอ้โหผักกาดดองหัวใหญ่มาก แล้วปกติมันใหญ่ขนาดนี้ไหมคะคุณพี่
ไม่ไม่ขนาดนี้ฮะเท่าที่เห็นเพื่อนปลูกอยู่ตัวนี้ใหญ่มากเลยฮะเท่าเท่าฝ่ามือเลยฮะ ต้นทุน น้อยมากเลยไร่หนึ่งน่าจะประมาณสัก สามพัน กว่าบาทนะไม่เกิน สี่พัน แต่ว่าผลลัพธ์มาได้ประมาณ สองหมื่น ทำให้ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ได้ พอดีโทษทีนะได้ทุนมาจากผักเราเลยกำลังสร้างบ้านอยู่ช่างกำลังสร้างบ้านอยู่เราจะรบกวนนิดหน่อย
นี่ เนี่ย ถ้าพี่เขาพูดอย่างเงี้ย พี่เขาไม่น่าปลูกผักกาดดองนะวะปะ พี่เขาน่าจะไปปลูกขิงมากกว่า ส่วนใครที่อยากรู้ว่าพี่เขาเนี่ยเป็นใคร ชื่อเสียงเรียงนามอะไร บ้านอยู่ที่ไหน ตามมาดูกันได้เลยค่ะ ใน CEOลุยสวน แม้ว่าเมื่อกี้เนี่ยเราจะขิงกันไปแบบเวอร์วังอลังการ แต่สำหรับครั้งนี้เราจะไม่ได้พาทุกๆคนไปดูไร่ขิงกันหรอกนะคะ เพราะในครั้งนี้เราจะพาทุกคนไปที่ไร่ผักกาดดอง ณ อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีค่ะ และพี่ที่กำลังเดินดูผักกาดดองอยู่ในตอนนี้ก็คือพี่เจ้าของไร่ค่ะ เอาเป็นว่าเราไปทำความรู้จักกับพี่เขากันหน่อยดีกว่านะคะ
ครับสวัสดีครับผมเก๋ครับเป็นเจ้าของผักดองแปลงนี้ครับ
แม่ข้างหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันช่างเขียวขจีเขียวชอุ่มเหลือเกินนะคะ ไหนๆพี่เก๋ลองเล่าให้ฟังหน่อยสิคะพี่ว่ามีทั้งหมดกี่ไร่
เนื้อที่สองไร่ครับที่แปลงนี้ผมไม่ได้ไถเลยนะใช้ที่หลังจากเก็บเกี่ยว กะหล่ำปลีไปแล้ว
การปลูกพืชด้วยวิธีไม่ไถพรวนเนี่ยสามารถการันตีได้เลยค่ะว่าดินที่ใช้จะต้องเป็นดินที่ดีและมีคุณภาพ เพราะว่าการไถพรวนจะเป็นการทำลายหน้าดินเดิมที่อุดมไปด้วยจุลินทรีย์และอินทรีย์วัตถุที่มีคุณค่า แล้วแบบเนี้ยพี่เก๋เขามีเคล็ดลับอะไรคะถึงได้กล้าทำเบอร์นี้
ใช้ไบโอย่อยสลายแล้วก็ทิ้งไว้เจ็ดวันแล้วก็หยอดเม็ดผักดองตัวนี้เลยครับ
แต่ว่าผลของเจ้า Bio+ ตัวนี้เนี่ยจะใช้ได้ผลขนาดไหน เราต้องตามพี่เก๋ไปดูเลยค่ะ อ๋อใหญ่กว่าหน้าพี่เก๋อีกนะคะเนี่ยคุณพี่ แล้วใหญ่ขนาดนี้ใช้เวลาปลูกไปแล้วกี่วันคะพี่
อ่าหกสิบวันแล้วครับ
แล้วปกติเนี่ยใช้เวลาปลูกนานขนาดนี้ไหมคะพี่เก๋
ก็ จะอยู่ประมาณนี้แหละครับแต่นี่ถือถือว่าอายุค่อนข้างเต็มแล้วครับจริงๆเขาก็ตัดได้ตั้งแต่ห้าสิบกว่าวันแล้วอะ
งั้นมันก็เลยมาตั้งสิบวันแล้วสิคะพี่เก๋ แต่ว่าน้องก็ยังดูไม่เน่าเปื่อยนะคะ อย่าบอกนะว่าเป็นเพราะ Bio+ ของเราหรือเปล่าคะพี่เก๋
ใช่ครับมันก็เลยอยู่ได้แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ของเราเนี่ยพอเกินอายุแล้วมันจะเสียเลยครับแต่ผักของเรายังเขียวดีเขียวทนอยู่ฮะ
แหมผลลัพธ์ขนาดนี้พี่เก๋พอใจขนาดไหนคะพี่
ประทับใจคือมันได้กอใหญ่แล้วโตดีมากเลยครับดูต้นมันสูงอะ ต้องโอ้ยต้องหมุนเลย อันนี้ใจมันใหญ่มากเลยใจผักตัวน้ำหนักจะอยู่ตรงใจที่กอดกันนี่แหละ
โอ้โหผักกาดดองหัวใหญ่มาก แล้วปกติมันใหญ่ขนาดนี้ไหมคะคุณพี่
ไม่ไม่ขนาดนี้ฮะเท่าที่เห็นเพื่อนปลูกอยู่ตัวนี้ใหญ่มากเลยฮะเท่า เท่าฝ่ามือเลยฮะ
ฮะ จริงเหรอคะ แล้วผักที่สวยขนาดนี้มีปัญหาแมลงศัตรูพืชบ้างไหมคะ
อ่าระยะแรกจะเป็นหมัดเพราะพืชตระกูลกระหล่ำเนี่ยหมัดเขาจะชอบกิน
แล้วพี่เก๋แก้ไขมันยังไงคะ
เป็นยาฆ่าหมัดอย่างแมลงทั่วไปเราก็ใช้คิวมอนพวกแมลงตัวบินนะครับพวกเพี้ยต่างๆ
แล้วพี่เก๋ใช้ยังไงบ้างจ๊ะ
ใช้ตอนผักหนึ่งเดือนไปแล้วที่เราคัดแยกให้เหลือต้นเดียวแล้วอ่ะเราก็ใช้ตัวคิวมอนควบคู่กับอาไฮโกรและจอบทองคำ
โอ้โห ใช้ผลิตภัณฑ์ Ultrasoil แทบทุกตัวเลยอะพี่เก๋ อย่างเงี้ยพี่ช่วยแอบบอกสูตรผสมให้หนูรู้หน่อยได้มั้ยคะ
คิวมอนอ่าหนึ่งชุดของเขาฮะต่อน้ำสองร้อยลิตรแล้วก็ฉีดพ่นได้พื้นที่สองไร่ ฉีดได้ทั้งหมดเลยฮะในในหนึ่งครั้ง
ผสมไปพร้อมพวกไฮโกรไหมครับหรือว่า
ใช่ครับผสมพร้อมกันไปเลยฮะ
แล้วกว่าจะได้ขนาดนี้เนี่ยพี่เก๋ลงทุนไปเยอะไหมคะพี่
ต้นทุน น้อยมากเลยไร่หนึ่งน่าจะประมาณสักสามสามถึงสี่พันบาท
โอ้โห น้อยเกิน แจ้งให้หน่อยได้ไหมคะว่าค่าอะไรเท่าไหร่บ้าง
อ่าก็มีเม็ดพันธุ์แล้วก็ เคมีพันธุ์แล้วก็ปุ๋ยปุ๋ยใช้ไม่เยอะปุ๋ยใช้ไร่ละประมาณหนึ่งกระสอบเอง
แล้วลงทุนขนาดเนี้ยขายได้เท่าไหร่คะ
สองหมื่น
ฮะ อะไรนะคะ
ไร่ละสองหมื่น
ลงทุน สามพัน ได้คืนไร่ละ สองหมื่น แบบเนี้ยคุณพี่ก็รวยเละเลยสิคะ
ถือว่าอยู่ได้ครับ
แหมแหมแหมทำตัว อย่างเงี้ยหนูต้องเรียกพี่ว่าเจ้าสัวพี่เก๋แล้วไหมคะ สรุปให้ฟังอีกทีได้ไหมคะพี่เก๋ว่าทั้งหมดมันเป็นยังไง
ใช้ต้นทุนไร่ละประมาณ สามถึงสามพัน กว่าบาทนะไม่เกิน สี่พัน แต่ว่าผลลัพธ์มาได้ประมาณ สองหมื่น ทำให้ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ได้
ดูแล้วผักกาดพี่เก๋เนี่ยทั้งขาวทั้งใหญ่ก็คืออวบเวอร์เห็นว่าพี่เก๋เนี่ยเอามาทำผักกาดดองด้วยตัวเองเลยมีขั้นตอนยังไงจ๊ะพี่
เตรียมผักสดเนี่ยห้ากิโล เกลือหนึ่งกิโล แล้วก็มา แช่น้ำไว้ให้น้ำท่วมผักทิ้งไว้สามคืน แล้วก็เราก็เอามาล้างน้ำออก แล้วคราวนี้เราก็ใส่น้ำใหม่ไปใช้น้ำตาลสามขีด เกลือเราก็ปรุงเอาตามใจชอบ ทิ้งไว้ห้าคืน แล้วก็เอามากินได้แล้วครับ
เชื่อไหมคะว่าในขณะที่ทุกคนกำลังดูอยู่ตอนนี้หลายๆคนอาจจะเริ่มสับสนว่าเอ๊ะแล้วผักกาดขาวที่เราเอาไว้กินกับสุกี้เนี่ยสามารถเอามาดองแบบนี้ได้หรือเปล่า
ไม่ได้ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ไม่ได้เหรอคะพี่เก๋โอ้โหอย่าอย่าเพิ่งดูเลยนะคะโอเคค่ะ แม้ว่าคุณพี่เก๋เนี่ยเขาจะขิงเราแบบสับไปสักหน่อยนะคะแต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็บอกได้เลยค่ะว่าของจริงไม่มีตัวแสดงแทนนะคะ ดังนั้นสิ่งนี้เนี่ยจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถยืนยันได้ว่าผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ Ultrasoil ที่เราตั้งใจทำมาเพื่อเกษตรกรไทยทุกคนได้ช่วยลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตได้อย่างจริงแท้แน่นอนค่ะและก่อนที่จะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับรายการ CEOลุยสวนถึงพื้นที่เข้าถึงใจกับนายลูกเกษตรกรตัวจริงด้วยนะคะ